กิจกรรมสานสัมพันธ์บัวสวรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์และต้อนรับน้องใหม่เฟรชชี่ ในช่วงเช้าจะมีกิจกรรมที่แบ่งไปตามยูต่างๆ จำนวน ยี่สิบ ยูด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากทำสันทนาการกับรุ่นพี่ๆไปแล้ว ในช่วงเย็นก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้เลยทีเดียวค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์ และในครั้งนี้ก็ได้มีพี่แหลม หรือคุณสมพลรุ่งพานิช ศิษย์เก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์ เข้าร่วมต้อนรับน้องใหม่เฟรชชี่ และยังขับร้องเพลงจารึกราชมงคลอีกด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเข้าสู่ชีวิตใหม่ชีวิตที่ โตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับได้เรียนรู้ ได้ค้นหาตัวเองอีกในระดับหนึ่งนะครับที่นี่เป็นที่ที่อบอุ่นนะครับเป็นที่ที่ผมกล้าพูดได้ว่ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าได้มาเรียนที่นี่ที่นี่มีทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ ความรู้ให้น้องๆเก็บเกี่ยวแล้วก็ บรรยากาศความอบอุ่นพี่น้องเพื่อนครูอาจารย์ที่จะมอบความรักความอบอุ่นให้กับทุกคนแน่ๆอยู่แล้ว
เกี่ยวความรู้วิชา เกี่ยวความภาคภูมิใจ บนวิธีก้าวไกลสร้างเราให้มีตัวตน เป็นหนึ่งอยู่ในจารึกราชมงคล ธัญบุรี
ความอลังการไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีขบวนต่างๆ ซึ่งจะมี สาม องค์ด้วยกัน องค์ที่หนึ่ง พระพิชัยมงคลเทิดมั่น องค์ที่สอง น้อมจิตบูชาครู และองค์ที่สาม คือใบสีสู่ขวัญ ลูกราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ขอให้นักศึกษาทุกท่านนะครับเฉียงเข้าบริเวณตรงกลางเพื่อรับตราประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
เป็นตรารูปวงกลม มีรูปดอกบัวบานแปดกลีบล้อมรอบดอกบัวบานแปดกลีบ หมายถึงทางแห่งความสำเร็จหรือมรรคแปด และความสดชื่นเบิกบาน ก่อให้เกิดปัญญาแผ่ขจรไปทั่วสารทิศ ภายใต้ดอกบัว
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ถือว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่เฟรชชี่เข้าสู่รั้วบัวสวรรค์อย่างเต็มภาคภูมิอีกด้วยค่ะ